บทสุดท้ายแล้วนะครับผม เอ้ย เดี๋ยวนะเราสุดท้าย
สุดท้ายแล้วมันคือ externality
เอ้ย กับ
public good
อ่า ก็อีก
โอเค มาพูดถึง externality ซึ่งเป็นบทสุดท้ายแล้ว
อืม
เนาะแล้วก็ public goods ด้วยนะครับ มันคือผลกระทบภายนอกซึ่งมันจะเอฟเฟกพวกความเป็นอยู่นะครับสำหรับ bystander ก็คือคนที่ไม่ใช่ทางผู้ซื้อและผู้ขายอะซึ่งมันจะแบ่งเป็นเอ่อ negative กับ positive อะไร
อะไรวะ อันนี้
โอเค negative กับ positive เนาะซึ่ง negative ผลกระทบภายนอกในเชิงบวกกับลบกับเชิง
ลบ กับผลบวก
บวกเนาะซึ่งเชิงลบมันมีอะไรบ้างเนาะพวกแบบโรงงานที่แบบปล่อยของเสียลงแม่น้ำหรือว่าแบบพวกแบบการสูบบุหรี่มลพิษทางเสียงหรือ over car accident แปลว่าอะไรนะ
อุบัติเหตุทางรถยนต์
นั่นแหละ แล้วก็ traffic congestion เนาะ
ความหนาแน่นของจราจร
โอเค แล้วก็ทางบวกก็จะเป็นพวกแบบการที่เราได้การศึกษาหรือว่าพวกแบบพวกเทคโนโลยีหรือว่าการที่แบบสร้างแบบ
อ่า
garden แบบพวกสวนสาธารณะหรือว่า free rider ที่แบบสำหรับ tourist เนาะ
อืม
ซึ่ง market equilibrium อ่ะอาจจะนำไปสู่การที่แบบเป็น efficient allocation of resources เหมือนบางครั้งอ่ะในจุดเนี้ยมันคือการที่ผู้ขายแบบไม่ได้คำนึงถึงผลกระทบภายนอก จากการกระทำของแบบบริษัทของตัวเองขนาดนั้นเนาะแสดงว่าเออไอ้ market equilibrium มันคือแบบมันไม่สามารถที่จะเพิ่มผลประโยชน์รวมให้กับสังคมได้อย่างเต็มที่ขนาดนั้นเนาะ
อืม
แล้วฉะนั้นแล้วคือรัฐจำเป็นต้องแบบเข้ามาแทรกแซงเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของบุคคลที่ได้รับผลกระทบจากสิ่งเหล่านี้นะครับ
อืม
โอเค แต่ว่าการที่เราไม่มีผลกระทบภายนอกเนี่ย มันก็จะเป็นแบบ market equilibrium ที่มัน efficient outcome มาก ๆ เลย ก็คือ max sum of P S กับ C S นะ producer surplus แล้วก็ consumer surplus
Consumer surplus
ซึ่ง โอเค เรามาดูกันที่ negative กับ positive externality กันบ้างนะครับ ก็ ถ้าดูจากกราฟเนี่ย มันคืออะไร คือ social cost อะต้นทุนทางสังคม มันก็จะเป็น บวกกับ เท่ากับ private cost บวกกับ externality cost ซึ่งเอ่อ social cost อะมันจะมากกว่า private cost demand มันอยู่เส้นนี้ใช่ปะแต่ว่า supply อยู่ตรงนี้ ซึ่ง supply มันคือ private cost แล้วการที่เหมือนแบบ การที่มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วอะมันกลายเป็นว่าเหมือนอันเนี้ย market คือการที่ตลาดอะผลิตมากผลิตผลิตมากเกินไป มันอาจจะทำให้เกิด market failure ได้
อืมเขาเลยทางการตลาดได้
ก็เลยเข้ามาจัดการสิ่งเหล่านี้ผลกระทบนั่นก็คือการเก็บ tax ให้มันเท่ากับ external cost ซึ่งมันก็จะกลายเป็นว่ามันจะ shift ไปที่ social cost เนาะ
อืม
เออ ตรงนี้เป็น tax อืม แล้ว เอออันนี้ก็คือปริมาณของ optimum มันจะน้อยกว่า market equilibrium นะครับ ประมาณนี้ โอเค
อาจจะไปเชิงบวกบ้างนะครับ
เชิงบวก เชิงบวกเป็นยังไง เชิงบวกก็คือการที่ เอ่อ เกี่ยวกับพวกการศึกษาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง social value อ่ะ มันคือ เท่ากับ private value บวกกับ external benefit นะครับ
อืม
ก็การที่เหมือนแบบ demand มันคือตรงนี้ supply คือตรงนี้ใช่ป่ะ แล้วการที่แบบเหมือน market อ่ะ มันแบบผลิตแบบ too little output อะผลิตน้อยเกินไปใช่ป่ะ
อืม
รัฐบาลมันก็เลยเข้ามา subsidy ก็คือให้เงินทุนอุดหนุน อันเนี้ยคือ subsidy นะ อืม เพิ่มขึ้นมาอย่างนี้ แสดงว่าเออ Q ของ optimum มากกว่า Q ของ market equilibrium ขึ้นมานะครับ
อ่า
แล้วก็ P เพิ่มขึ้นแค่อันนี้ Q ลดลง Q เพิ่มขึ้น ต่อมา private good
มา
เรื่องสุดท้ายแล้ว ก็แบ่งเป็น เอ่อ ง่ายๆก็คือเป็น rival non rival excludable non excludable เนาะ
อ่า
ก็จะ ถ้าถามว่าจำยังไง เราจำ
อ๋อ
คือเราจำสองหัวข้อเนี้ย
อืม
เพราะว่ามันจำง่าย
เซกเราใช้ไลเวลแปลเป็นไทยว่าเป็นปรปักษ์กับไม่เป็นปรปักษ์
ๆปรปักษ์เหรอเขียนยังไง
อ่ะ เออ ปอปลารอเรือปอปลาแม่นอากาศกอไก่สอบาฤษีกลัน
โอเค ก็เขาจำ rival non rival แล้วกันง่ายดี
อ่าได้ได้
กีดกันไม่กีดกัน
อืม
นั่นเอง ก็คือหลักๆแล้วอะ private good มันคือสินค้าแบบพวกแบบเอกชน สินค้าที่ หรือเป็นสินค้าที่มันต้องใช้เงิน แล้วก็ต้องแบบแข่งแข่งขัน คือกีดกันไม่กีดกันมัน มันขึ้นกับเงินนะ แต่แข่งขันไม่แข่งขันมันขึ้นกับแบบ แข่งขันอะคือเพราะว่าสินค้ามันมีจำกัดนั่นเอง
อ่า
ซึ่ง เอ่อ private good มันมีอะไรบ้าง หรือ public good มันมีอะไรบ้าง คือบทเนี้ยมันจะเน้นที่สองตัวนี้สองสองสองหัวข้อนี้นะ คือถ้าถามว่าจำยังไง อย่างแรกอะตีตารางแล้วเขียนแบบหัวข้อเหล่านี้ก่อนอะเสร็จปุ๊บ แล้วก็ใส่ ทุกคนจำไว้ว่า P P C C ตรงข้ามกัน เสร็จปุ๊บ เรารู้อยู่แล้วว่า private good มันคือช่องนี้แน่ๆ แล้วก็ใส่ไปแล้วมันเหลือ
เมมโมโลจิก
public public good มันก็อยู่ช่องนี้
อ่า
ซึ่ง public good มันคือสินค้าสาธารณะที่มันแบบมันจำนวนไม่จำกัด แล้วก็มันไม่ต้องแข่งขันด้วย เพราะเป็นสินค้าที่รัฐบาล provide ให้ แล้วก็ common resources อะคือถ้ามันถึงอยู่ช่องนี้ เพราะว่า มันเป็นแบบ คือมันอะไม่ต้อง มันไม่กีดกัน คือมันไม่ต้องใช้เงิน แต่มันต้องแข่งขัน เพราะแข่งขัน เพราะว่ามันอะสิน คือปริมาณมันจำกัดอะแต่ว่าคือ club good มันคือมันใช้เงินไง แต่มันไม่จำกัด อันคือตัวอย่าง โอเค ก็อันเนี้ยเราเราจะไม่อธิบายอะไรพวกนี้
เหมือนเป๊ะ
แต่ว่าเราอะจะเน้นที่ congested toll road uncongested toll road หรือว่า congested non toll road แล้วก็ uncongested non toll road
อืม
เอ่อ อันเนี้ย congest คือแบบรถติด
แออัด อืม
toll road คือมันแบบต้องคือมันเป็นทางทางด่วนปะทางด่วนที่รถติด
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะมันต้องใช้เงินแล้วมันก็ต้องแข่งขันคือคนเยอะอีกอ่ะมันก็อยู่ในช่วงของ
แข่งขัน ของ level กับ
private
excludable
แต่ถ้ามันเป็นรถรถไม่ติดแต่เป็นทางด่วนโอเคมันใช้เงินแต่มันไม่แข่งขัน
อืม
โอเคมันอยู่ช่องนี้แต่ถ้ามันทั้งรถถ้ามันรถติดแต่มันไม่ใช่ทางด่วนมันเป็นรถ
รถติดธรรมดาทั่วไปอ่ะ
ปกติ ก็จะเป็น common resources ก็คือมันไม่ต้องใช้ตังค์แล้วก็มันแข่งขัน
ตามถนน อืม
แล้วก็ในส่วนของ public good ก็คือรถไม่ติดแล้วก็ไม่ใช่ทางด่วนเป็นถนนทั่วไปธรรมดาเลยแบบ
อ่ะ
motion แบบพวกในชนบทที่แบบรถไม่ติดแล้วก็
อากาศที่เราหายใจอ่ะเออ
เอ่อ
public เลย
อะไรเงี้ยก็ก็จะเป็นในส่วนของ public goods
อืม
ซึ่งโอเคเรามาขยาย public goods กับ common resource กันนิดนึงเนาะคือ public goods อ่ะมันจะไม่มีราคา
อืม
คือ available สำหรับทุกคนเลยแล้วก็เอออันนี้ขอยกตัวอย่างพวก free rider problem นิดนึงตรงที่ว่าคือคนอ่ะเขาไม่อยากที่จะมาจ่ายเงินเพื่อที่จะสร้าง public good เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่มีเงินมันไม่ได้ตังค์
ไม่ได้ผลตอบแทนอ่ะ
ใช่ไม่ได้ผลตอบแทนใช่แล้วอ่ะรัฐก็เลยเข้ามาช่วยแบบถ้าคือถ้ารัฐคิดว่าเออ total benefit อ่ะมันค่อนข้างมากมากกว่า total cost อยู่แล้วว่ารัฐก็จะเป็นคนสร้าง public good ให้กับประชาชนขึ้นมาเช่นพวก national defense basic research fighting poverty หรือว่า lighthouse แต่ว่าถ้าเป็น common resources อ่ะมันก็จะเป็นพวกแบบ tragedy of the common อ่ะคือเหมือนแบบคนอ่ะเข้ามาบริโภคเยอะเกินไปจนเกิด negative externality เกิดการแข่งขันขึ้นมาเนาะซึ่งรัฐอะก็จะเข้ามา regulate the use tax the use แล้วก็ privatize ก็คือเหมือนแบบเหมือนเข้ามาออกกฎ
อืม
เพื่อลดการบริโภคหรือว่าออกออกพวก tax ขึ้นมาแล้วก็มีการ privatize แบบอะไรขึ้นมาเนาะซึ่งก็ตัวอย่างก็จะเช่นพวกแบบ clean air water congested road หรือว่าแบบ internal cultivation
อ่า
คือมีการแบบเพิ่ม tax เพื่อให้ลดการบริโภคลดลงเนาะโอเคอันนี้คือจบในส่วนของ public goods แล้วก็ externality แล้วแต่แต่แต่เราก็อยากจะมาทบทวนเรื่องตลาดทั้งสี่แบบนิดนึงจากตารางนี้ซึ่งไม่ใช่ตารางที่อยู่ในหนังสือ
อืม
ไปหามาอีกทีหนึ่งโอเคเรามาเริ่มจากอ่าซ้ายไปขวาแล้วกันเนาะ perfect competition คืออะไรคือการที่
แข่งขันสมบูรณ์
แข่งขันสมบูรณ์เนาะราคาจะเท่ากับ minimum ของ average total cost
อ่าวาดกราฟอย่างงี้อ่าคือคือจุดต่ำสุด
เพราะฉะนั้นแล้วเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะเออ P เท่ากับ เอ็ม ซี โอเค
อืม
P เดี๋ยวนะ มันคือ allocative efficiency ซึ่งอันเนี้ยก็คือ เอ็ม อาร์ เท่ากับ D เท่ากับ เอ อาร์ เท่ากับ P ซึ่งอันเนี้ยเราพิสูจน์สูตรไปให้แล้วนะครับในก่อนอันนี้ ซึ่ง โอเค อันนี้จำไว้ว่ามันเป็น price taker price taker คืออะไร การที่เราอะไม่สามารถควบคุมราคาได้ คือตลาดควบคุมราคามาให้เรา คือกำหนดราคาแล้วก็ขายเท่านี้เนาะ แล้วก็มันเป็นสินค้าจะเป็น perfectly elastic demand curve นั่นเอง
ยืดหยุ่นมากหมายความว่าชันน้อย
ใช่ แล้วก็อันเนี้ยมันจะไป intersect กับในส่วนของ
Monopolist Competition
ใช่ ในส่วนของแบบเออมันเข้าออกง่ายออกง่าย แล้วก็ไม่มี no long run economic profit แล้วก็ price เท่ากับ เอ ที ซี แล้วก็มี many firms ก็คือมีคนเข้ามาเยอะ
มีผู้ อ่า
ต่อมาจะมาพูดถึง monopolistic competition กันบ้างเนาะ สินค้ามันจะต่างจากคือสินค้ามันต่างกันนะ แต่มันคล้ายๆกัน แต่ยังมีความต่างอยู่ แล้วก็ เออสินค้าจะแบบค่อนข้างยืดหยุ่นมากกว่า monopoly แล้วก็ oligopoly แล้วก็มีบริษัทเข้ามามากกว่า monopoly แล้วก็ oligopoly เนาะ แล้วก็จะมีการ advertising โฆษณาเพื่อดึงดูด
โฆษณา
consumer ให้เข้ามานั่นเอง
อืม
แล้วก็ในส่วนของตัวตัวของเอ่อกราฟก็จะเป็นแบบ เอ ดี มันมัก อันเนี้ยจำจำได้ปะอันเนี้ย อันนี้คืออะไร เอ็ม อาร์ อันนี้คือ D เท่ากับ
Marginal Revenue กับ
เอ อาร์
E I R Average Revenue
โอเคซึ่งตามนี้เลยแล้วก็ P จะมากกว่า
เอ็ม ซี
marginal cost
ค่ากำไรอืมโอเค
โอเค แล้วก็จะมี deadweight loss แต่ว่าเป็น เอ่อ small deadweight loss แล้วก็ในส่วนของตรงเนี้ย monopoly อ่ะ มันจะไปคล้ายๆกับอันนี้ตรงนี้เนาะ รวมถึง monopoly มันจะเป็น price maker เนาะ แล้วก็จะไม่มีสินค้าที่สามารถทดแทนได้ แล้วก็ที่สำคัญคือมี single seller มีขายรายเดียว
ผู้ขายรายเดียว
แล้วก็เป็น เอ่อ perfect นี่คือ perfect price competition D เท่ากับ เอ็ม อาร์ ใช่ P เท่ากับ เอ็ม อาร์ อ๋อนี่ก่อน เออ ต่อมา มามาพูดถึง oligopoly กันบ้างเนาะ ซึ่ง oligopoly อ่ะ ก็จะเป็นแบบ เอ่อ จะมี strategic pricing คือมันแกนแบบวางแผนกำหนดราคาคู่แข่งอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ
กลยุทธ์ อืม
เฮ้ย ว่าคู่แข่งจะผลิตยังไงเท่าไหร่เนาะ ซึ่งจะมี game theory collusion แล้วก็ เอ่อ มีการแบบ mutual อ่ะ พึ่ง independence ซึ่งอันเนี้ยมันจะมีส่วนที่ intersect กันตามนี้เลย เออแล้วก็ที่สำคัญคือมัน high barrier to entry เข้าเข้าค่อนข้างยากเนาะเออแต่ว่ามันมันมันจะมี
ก็ยาก
long run economic profit นะของ monopoly แล้วก็มี deadweight loss อยู่แล้วที่เรียนไปเนาะแต่ว่าโอเค oligopoly จะไม่มีอะไรที่เหมือนกับ perfect competition เลยนะคะ แล้วก็โดยรวมทั้งหมดแล้วอะทั้งหมดเนี้ยสี่ประเภทเนี้ย profit profit maximizing อะของ firm อะมันจะผลิตที่ M R เท่ากับ M C แล้วก็จุด
ปิดกิจการเมื่อ
shutdown point อะจะอยู่ที่ P น้อยกว่า A B C
average cost นะครับ
แต่ว่า break even point จะอยู่ที่ P เท่ากับ average total cost
อ่า
เนาะแล้วก็จะมี cost curve ที่คล้ายๆกัน นั่นเอง โอเค
จบกันไปแล้วนะครับ
จบแล้วสำหรับ four market structure แล้วก็พวก เอ่อ public goods externality market ต่างๆ แล้วก็ในส่วนของแบบ cost of production
ปิดคลิป
ก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูจนจบไม่อยากให้กรอนะ แบบตั้งใจสอนตั้งใจพูดมา แล้วก็คลิปนี้สองชั่วโมงเต็มก็ เอ่อขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย
กดทุกอย่างนะครับยกเว้น report ครับผม
ถูกต้อง
อ่า
เย
แต่ถ้าอ้ยากดูสั้นกว่านี้ก็ดูกอคูณหนึ่งจุดห้านะครับ
เออแชร์แชร์ไปให้เพื่อนที่รู้สึกว่า Econ น่าจะไม่รอดแล้วก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวสรุปเราจะใส่ในไดรฟ์แล้วก็อยู่ในช่อง description comment เนี่ยแหละ อืม ถ้ามีสงสัย ถ้ามีอะไรสงสัยตรงไหนก็
ดี เอ็ม มาได้ที่ ไอ จี mint is study นะครับ
ไม่ใช่ มินชีซาตีมี M I N T H H I S T U D Y แต่ถ้าสงสัยยากไอ้สงสงสัยเยอะก็ไปถามอาจารย์ง่ายสุด
อืม
ก็อันนี้เราจะสรุป คือเราสรุปจาก sec สี่นะคะ ก็อาจจะต่างใช้คำศัพท์ที่ต่างจาก sec อื่นๆ หรือว่าแบบอาจจะเน้นต่างกัน ก็เน้นว่าอ่านอ่านอ่านสไลด์อาจารย์ใน sec ตัวเองเป็นหลักก็ดีแต่เนี้ยคือมันเป็นแบบ optional ที่ดูเพื่อให้มันกระชับแล้วก็เข้าใจมากขึ้นเนาะเป็นคลิปที่แบบสองชั่วโมงที่แบบเออมันคือเนื้อหาทั้งหมดที่เราเรียนมาแบบหลายหลายเดือนสองเดือนปะ
สองเดือน
เออ ประมาณเนี้ย ก็อาจจะแบบเป็นคือเราก็แบบพยายามเหมือนพูดแล้วก็เออเก่งในสิ่งที่เขาน่าจะออกด้วย แล้วก็หลักๆแล้ว คิดว่าจะจะออกแบบอย่างละนิดอย่างละหน่อยอะแบบอืมกระจายกระจายแต่ออกครบทุกหัวข้อ ก็เน้นอ่านเรื่องที่คิดว่า เข้าใจแล้วก็อันไหนที่ไม่เข้าใจก็ไปอ่านวิชาอื่นก็ได้ถ้าไม่ทันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะเพราะอย่างเราก็คงจะไม่ได้เน้นทุกจุดเหมือนกัน
อืม
เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดนั้นอยู่แล้ว ก็แบบเน้นอันที่เรารู้สึกว่าเข้าใจจริงๆเนาะอย่างเช่นตรงนี้ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรก็ได้ ก็ไปเน้นพวกแบบ cost of function ก็ได้หรือว่าเป็นเน้นพวกแบบตลาดอะไรเงี้ยพวกพวกหัวข้อพวกนี้ที่แบบเขาอาจจะถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับตลาดแข่งขันสมบูรณ์ ตลาด monopoly อะไรพวกเนี้ยเอออาจจะถามถูกไม่ถูก หรือแบบให้กขอคงอมา แล้วก็แบบถูกกขกคกงอะไรอย่างเงี้ย อะไรแบบเนี้ยก็ได้เขาก็ออกน่าจะประมาณนั้น
อืม
แล้วก็ อาจจะเป็นข้อเขียน ถ้าถามว่าข้อเขียนอาจจะออกอะไร อาจจะให้ออกออกให้วาดกราฟ กราฟอะไรพวกเนี้ย เออ กราฟอะไรวะ กราฟ กราฟคำนวณ กราฟอะไรพวกนี้ก็ได้ หรือแบบอาจจะถามว่าแบบได้กำไรให้กราฟมาแล้วถามว่า เออ ได้กำไรเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย อืม คำนวณคิดว่ามีอยู่แล้ว พวกนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน ขอบคุณมากที่ดูจนจบ
ครับ
ฝากแชร์ให้เพื่อนที่รู้สึกว่าถึงจุดวิกฤตแล้ว ต้องดิฟแล้วก็จะพักกับศูนย์